น้อยพี่น้องคะ เฮ็ดกะเพราเดือเดียวจามเบิดบาน <laughs> บ่แม่นกะเพราแม่ผัดหมูเบิ่ง พุ่นผัดหมูเต็มจาน กับแจว แจบองแม่ยายสีฝากมา คุณย่าเจด้าฝากมาจากเมืองอุบลราชธานีนะคะ เมืองแห่งดอกบัวงาม อย่าสงสัยว่าปากเจด้าเป็นหยังนะคะเพราะว่าเจด้าทาลิปแล้วเจด้าเซ็ตออกเซ็ตออกบ่เบิดนะคะแจวบางทีละโอ๊ยเจด้าจิซิมเมเบิง เจด้ามากมากฟังสิบอกให้ฟังตอนยังน้อยเจด้าอยู่กับย่าอยู่กับแม่ยายสีนะคะ แล้วก็ตำแจวแล้วตำแจวขายถุงละ10 บาทนะแล้วตำย่ำใดกับปั่นเข่าไปกินน้ำเหล้าปั่นเข่าไปจำในโคกเหล้าค่ะพี่น้องโอ้ย แซ่บคือหยังนี่ เจด้ากิน <laughs> บ่ได้กินจังเทื่อสิว่าให้ฟัง กินนะตั้งแต่สมัยปลาแห้งยังหันได้บดเด้พี่น้องตั้งแต่สมัยปลาแห้งนี่สมัยปลาแห้งยังตำปลาแห้งเป็นโตพี่น้องเดี๋ยวสมัยคู่มือนี่เขาจะเอาปลาแห้งไปบดแล้วเขาจะก็เอามาตำนะคะ แปะ แจ่วแบบไม่ง่ายค่ะ ข้าวนุ่มๆ ว่าดัง
เผือกนั่งแท้ที่เอามีดนี้ในจอยเสียวว่ะ ลงไปหันละเสียว
ผัดหมูเทื่อเดียว ไอเบิดบาน ใส่น้ำมันนิดเดียวก็ใส่บักพริกได้หลายนะพี่น้อง แล้วแปะ
ได้มาเห็นตำบักหุ่ง
ตัวแม่ แม่มันอยู่กับคนรับรอง
ไม่ไปอยู่
เอาส่วนไหนเราไปเนี่ย
อยากกินจังเป็นหยัง
แปะ
กูก็อยากกินแต่สุ่ม กิน
เดือนที่6เดือนแม่มันเห็นที่6เดือนมันสิมาอยู่ เพราะว่าก่อนเป็นวันที่6 มันจะเป็นช่วงสิ้นเดือน
แปะแห้งพี่น้อง ไปแล้วค่ะ
มันสิลงมาเก่าอยู่หรือว่าเป็นเดือนใหม่เลย
ปีนี้เนี่ย ปีช่องช่วยแห้งขนาดออกจากบ้านไม่ค่อยได้
เดือน อย่าง
อยากไปเฮ็ดบุญนะคะ ฝากไปให้สัมพันธ์น้ำนะคะพี่น้องค่ะ ฝาขวดอลูมิเนียมนะคะฝากระป๋องเลยนะคะ บริจาคกันนะคะไปรษณีย์ไทย ทุกสาขา กล่องละ5 กิโล